ohowowgood ธนาคารสินค้า โอโห เอ ไอ ผู้ช่วยคุณทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ วิธีสั่งซื้อสินค้า วิธีรับบุญ วิธีแลกบุญ วิธีโอนเหรียญ วิธีแลกเหรียญ วิธีแลกแต้ม วิธีแลกคูปอง โดยการคลิกตะกร้าสินค้าของสินค้า หรือบริการที่คุณต้องการ ดังนี้ คลิกเข้าลิงก์ ohowowgood ธนาคารสินค้าของคุณเอง หรือร้านของผู้ที่ส่งลิงก์ให้ท่าน เลือกสินค้าหรือบริการที่คุณต้องการ อ่าน ศึกษา และทำความเข้าใจข้อมูล รายละเอียด ของสินค้าหรือบริการที่คุณต้องการ เลื่อนลงมาจะเจอรูปตะกร้าสินค้า ใส่จำนวนสินค้าหรือบริการที่คุณต้องการในช่องสี่เหลี่ยม แล้วแตะที่รูปตะกร้า ระบบจะไปที่หน้าต่อไป คลิกตกลง ระบบจะไปที่หน้าทบทวนความถูกต้องของข้อมูล หากต้องการเปลี่ยนแปลงจำนวนสินค้าหรือบริการที่คุณต้องการ ทำได้ที่หน้านี้เลย แล้วคลิกที่คำนวณใหม่ จะเห็นราคาสินค้าหรือบริการ ที่คุณต้องจ่ายหรือเหรียญที่คุณจะได้รับ ตามจำนวนที่คุณต้องการซื้อหรือแลกเหรียญ แล้วคลิกส่งข้อมูลการสั่งซื้อ ระบบจะไปที่หน้าสถานที่ส่งสินค้าสำหรับการสั่งซื้อสินค้าโดยทั่วไป ใส่ข้อมูลสถานที่ส่งสินค้าทุกช่องตามปกติสำหรับการรับบุญ แลกบุญ โอนเหรียญ แลกเหรียญ แลกแต้ม แลกคูปอง ให้ใส่ข้อมูลกระเป๋าดิจิตอล MetaMask ของคุณเพิ่มเติม ที่ช่อง MetaMask Wallet Address ส่วนช่องอื่นๆ ให้ใส่ข้อมูล สถานที่ส่งสินค้าตามปกติ คลิกยืนยันการสั่งซื้อ ระบบจะไปที่หน้า ทบทวนความถูกต้องของข้อมูล เมื่อทบทวนความถูกต้องเรียบร้อย คลิกยืนยันการสั่งซื้ออีกครั้ง ระบบจะไปที่หน้าขอบคุณ ที่คุณได้ทำการสั่งซื้อสินค้าหรือบริการ ของคุณได้เรียบร้อย รออนุมัติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับท่านที่ยังไม่เป็นสมาชิก สมัครสมาชิกได้จากลิงก์ที่ท่านได้รับ สนใจหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ